ผมรู้เลยว่าไอ้นี่ภาษาอังกฤษไม่ดีผมเคยเจอมานะครับเป็น reception โรงแรมเนี่ยครับไปปลอบแบบสามีฝรั่งเมียเขาถูกรถแบบชนตายแล้วก็เอาศพออกจากโรงพยาบาลไอ้ reception ก็ตามไปช่วยเขาแล้วไปปลอบเขาไปปลอบยังไงไม่รู้ครับแต่สุดท้ายลงท้ายว่าอย่าเสียใจไปเลยเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นแบบ animal will do animal ผมก็ไปกระซิบถามว่านี่คุณปลอบเขาว่าไงเนี่ยเขาบอกดิฉันบอก animal แปลว่าสัตว์ will แปลว่าจะ do แปลว่าทำดิฉันปลอบก็ว่าเรื่องนี้มันเป็นในสัจธรรมนะครับ ถ้า ถ้าเกิดพนักงานคนไทย ยังใช้ภาษาอังกฤษแบบนี้อยู่นะ ผมได้ยินปุ๊บฐานะเจ้าของโรงแรม ผมส่งอีเมลไปที่พม่าเลย บอกผมต้องการ reception ใหม่ ผมต้องการแบบ reception ใหม่ นี่เป็นใบตอบรับการเข้าทำงานแล้ว ทางฝั่งนู้นเขาปริ้นออกมา หลังจากปีห้าแปดเขาเดินทางมาได้เลยถ้าเขาเป็นหมอเขายังต้องการอีกสี่อย่าง อย่างแรกผมเชื่อว่าเขาต้องการ accredited degree หมายความว่าเป็นใบปริญญาที่จบจากมหาลัยที่ได้รับการแบบยอมรับแบบ accredit ยกตัวอย่างเช่นจบหมอต้องจบจุฬาจบธรรมศาสตร์จบมหิดลอะไรพวกนี้ แต่ถ้าจบหมอจากมหาลัยพวกศรีปทุมเกษมบัณฑิตธุรกิจบัณฑิตธุรกิจบันเทิงพวกนี้ ไม่ accredit ทำนองนี้อันนั้นก็มาทำงานทั่วไปอีกประมาณเก้าประเทศแบบสิบประเทศไม่ได้ดังนั้นเนี่ยอันแรกเลยมีใบปริญญาที่เขารับรองกันทั้งอาเซียนอันที่สองเป็นใบผ่านงาน อันที่สามเป็นใบประกอบโรคศิลป์ของประเทศตนเอง ดังนั้นตอนนี้กำลังคุยกันนะ เห็นสสสวแบบหลายคนก็กำลังคุยกันว่าเขากำลังจะมีใบประกอบโรคศิลป์กลางแต่หมายความว่าต้องมีใบประกอบโรคศิลป์แบบของอาเซียนดังนั้นต่อไปแบบในอนาคตพวกนี้อาจจะมีใบประกอบโรคศิลป์ต้องมีใบประกอบโรคศิลป์แบบกี่ใบครับสองใบใบหนึ่งเป็นของแบบเป็นของประเทศตัวเองอีกใบหนึ่งเป็นของกลุ่มประเทศอาเซียนเหมือนกับคนจบวิศวกรก็ต้องมี accredited degree ต้องมีใบต้องมีใบผ่านงานต้องมีใบประกอบวิชาชีพของประเทศตัวเองต้องมีใบประกอบวิชาชีพของกลุ่มประเทศแบบอาเซียนจึงจะเข้ามาทำงานนะแต่พวกการท่องเที่ยวมาได้เลย มาได้เลยนะครับ และมันมี สองสองสาขาด้วยกันท่านมาจากกรมแรงงานท่านทราบดีในสาขาหนึ่งก็เป็นสาขา ด้านแบบที่พักอีกสาขาหนึ่งเป็นสาขาด้านการท่องเที่ยวสองอย่างรวมกันสามสิบสองตำแหน่ง แต่เดิมเราคิดว่าคนเป็นบอยเนี่ย คนเป็น waiter เนี่ยน่าจะมั่นคงที่สุดไม่มีใครมาแย่งแล้วแต่ปรากฏว่าบอย waiter เป็นหนึ่งในสามสิบสองตำแหน่งที่เสรี และไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ และไม่มีใบผ่านงานทุกอย่างเสรีเลย หรืออย่างตำแหน่ง baker บางคนไปแปลทุเรศบอก baker นี่แปลว่าตำแหน่งเวลาไฟจะไหม้โรงแรมก็มีพนักงานคอยดึงให้ baker ลงไม่ใช่อย่างนั้น ตำแหน่งคนทำขนมปังใครจะเชื่อว่าตำแหน่งอย่างนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งเสรี ตำแหน่ง butcher เนี่ยตำแหน่งคนทำเนื้อ ตำแหน่งหลายตำแหน่งมากครับสามสิบสองตำแหน่งนั้นแบบเสรีผมจึงอยากจะเรียนท่านทั้งหลายว่าอันเนี้ยมันแบบมันจะกระทบทำให้คนในประเทศของเราที่ไม่พร้อมอ่ะ คนที่แบบภาษาอังกฤษไม่ดี คนที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเพื่อนบ้านเลยนี่นะครับอาจจะถูกแย่งงานได้ในสาขาด้านการท่องเที่ยวสาขาการแพทย์ผมคิดว่าเราชนะ แต่สาขาพยาบาลผมคิดว่าแบบเราชนะสาขาทันตแพทย์ผมก็ยังว่าแบบเราชนะ ไอ้สาขาวิศวกรสถาปัตย์พวกนี้ผมคิดว่าแบบเราชนะแต่สาขาหนึ่งที่กระทบต่อเราเหลือเกินนี่นะครับผมว่าเป็นสาขาด้านการท่องเที่ยวแล้วแน่นอนครับถ้าคนตกงานมากๆนี่นะมันก็กระทบต่อสถานะความเป็นไปของประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ยกตัวอย่างเช่นเอาเอาอันหนึ่งนะครับที่ทางสิงคโปร์ที่ผมเล่าในตอนแรกว่าทางประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขามีเขามีแบบประกาศออกมาว่าเขาจะเป็นประเทศเด่นดังในด้านการเกษตรและด้านแบบอุตสาหกรรมเกษตรและด้านอุตสาหกรรมเกษตร ผมมองออกเลยครับเพราะผมเนี่ยเคยเป็นกรรมการธนาคารแบบธกสตอนผมเข้าไปเนี่ยยังจำได้วันนั้นเนี่ยมีห้าร้อยสามสิบหกสาขามีพนักงานอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็มีลูกค้าอยู่สี่ล้านสอง ลูกค้าสี่ล้านของที่ผมนั่งเป็นกรรมการธนาคารอยู่เนี่ยปรากฏว่าไงครับกู้ตังกันคนหนึ่งห้าหมื่นหกหมื่นแสนสองแสนสามแสนน้อยคนจะกู้ถึงล้านบาทกู้ตังกันไปทำไมฮะเอาไปปลูกพืชผักผลไม้คนหนึ่งสิบไร่ยี่สิบไร่สามสิบไร่ แต่ประเทศสิงคโปร์ประเทศมาเลเซียประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเวลาเขาทำการเกษตรเนี่ยเขาทำเป็น plantation ใหญ่ๆ เข้ามาแน่นอนวันนี้เขาอยากจะมาทำการเกษตรเขาก็มาตั้งบริษัทเขาก็หุ้นได้แค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องไปเอาไอ้ปืนอีเปียกลูกเจ้าน้องก้นซอยสองคนไทยมาหุ้นอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาเสียเปรียบ แต่หลังจากวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมแต่เป็นต้นไปเขาอยากมาทำการเกษตรแบบในบ้านเรา เขาหุ้นได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเอาคนบ้านเราไปหุ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ทำการเกษตรได้แล้ว ดังนั้นเขาจึงประกาศไงว่าเขาจะเป็นประเทศเด่นดังด้านการเกษตรและด้านแบบอุตสาหกรรมเกษตรและผมอยากจะถามว่ามันจะสู้กันไหวไหมครับ เดือนที่แล้วผมพานายกแบบเทศพานายกเทศมนตรีจากประเทศไทยเนี่ยแปดสิบคน ไปประชุมกับนายกแบบเทศมนตรีของประเทศอินโดนีเซีย พอประชุมเสร็จเราก็ประชุมก็คุยกับนายกเทศมนตรีอินโดประชุมกับบรรดาผู้ว่าราชการอินโดก็คุยกันถึงข้อมูลต่างๆนานา ผมจึงได้ข้อมูลว่าวันนี้เนี่ยคนที่รวยอันดับหนึ่งถึงอันดับหนึ่งร้อยห้าสิบของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยรวยจากอะไรครับ คือแต่เดิมเนี่ยเขาจะรวยจากเหมืองแร่รวยจากป่าไม้บ้างแต่ว่าแต่เดี๋ยวนี้คนรวยเนี่ยรวยจากด้านการเกษตรเยอะมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับผัก ขอโทษนะแล้วในตอนนี้นะครับในประเทศแบบอินโดนีเซียเนี่ย เล่นโค่นป่าแล้วก็เผาป่าควันเนี่ยขึ้นทั้งอินโดเลยครับมาถึงมาเลมาปกคลุมถึงภาคใต้ของไทยเนี่ย เขาทำการเกษตรแบบขนาดใหญ่มากเป็นพันๆเอเคอร์หนึ่งเอเคอร์ก็สองไร่ครึ่งเป็นหมื่นหมื่นเฮกตาร์หนึ่งเฮกตาร์ก็หกจุดเจ็ดไร่เนี่ย เขาทำกันขนาดใหญ่ แล้วบ้านเรามันจะไปสู้เขายังไง ดังนั้นเนี่ยผมจึงมองดูอย่างเดียวเลยครับผมก็ได้คุยกับรัฐมนตรีแบบบางท่านนะครับมีโอกาสเจอกันที่พรรคก็คุยกันว่ามันต้องเขาก็เคยถามคือเขาก็ถามคือบางท่านก็ถามผมว่านี่บูม เราจะคือเราจะเตรียมพร้อมยังไงเนี่ยผมบอกท่านครับโอกาสเตรียมพร้อมตอนนี้เนี่ยอย่างเดียวเลย ต้องเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับมนุษย์พันธุ์ไทยให้สามารถจะแข่งขันกับบรรดาอีกเก้าประเทศได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านดูงบประมาณปีนี้นะครับ งบประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านบาทนี่นะครับเราแบ่งเป็นแปดแบบยุทธศาสตร์และยุทธศาสตร์ที่หนึ่งนี่นะครับหนึ่งล้าน หนึ่งจุดสี่ แสนแบบล้านบาท เราจะเห็นว่าแบ่งมาแล้วเนี่ย แปดพันสามสิบเก้า ล้านกับสี่แสนบาท แปดพันสามสิบเก้า ล้านกับสี่แสนบาทเนี่ยให้ไปทุกโรงเรียนของรัฐบาล ทุกมหาลัยของแบบของรัฐบาลให้ไปเตรียมเยาวชนให้รู้เรื่องเกี่ยวกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนรู้เรื่องแบบเพื่อนบ้าน ปีที่แล้วก็ให้ไปหลายพันล้านบาทแล้วพอไปตามดู ได้ไปแล้วส่วนใหม่เอาไปซื้อธงอาเซียนมาปักหน้าโรงเรียนได้ไปแล้วส่วนใหญ่ก็ไปซื้อชุดอาเซียนมาลำลำไปตรวจงานที่ไหน เจอแต่รามอาเซียนไปตรวจงานที่ไหนมีแต่ธงแบบอาเซียน เปิดประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์ครั้งนี้เนี่ยผมว่ามีเรื่องน่าตระหนกตกใจของเราเนี่ยอยู่สองแบบสองสามเรื่องคนงานของเรา ไม่รู้จักประเทศเพื่อนบ้านเลย คนงานของเราไม่รู้จักภาษาอังกฤษและไม่รู้จักภาษาเพื่อนบ้านในขณะเพื่อนบ้านหลายประเทศรู้จักเราดีมาก ตัวเลขของทางแบบสมช สภาความมั่นคงแห่งชาติบอกว่าในบอกว่าในห่วงช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนพม่ามาทำงานในประเทศไทย มาทำงานสามปีแล้วกลับกลับมาทำงานอีกสามปีแล้วกลับ บางคนมาแช่ห้าปีหกปี คนพวกนี้เนี่ยมีถึงเจ็ดล้านแปดล้านเก้าล้านสิบล้านคนในช่วงสิบปีตัวเลขมันทบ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 กันมาเขาว่าเจ็ดล้านแปดล้านเก้าล้านแบบสิบล้านคน ไม่รู้ว่าตัวเลขแท้จริงมันคืออะไรเพราะมาแบบใต้ดินกันเยอะแยะ คนพวกนี้มาอยู่สามปีห้าปีหกปีเจ็ดปีเขาพูดภาษาไทยได้ คนพวกนี้มาอยู่เนี่ยเขารู้จักประเทศไทยของเราอย่างดีสามารถจะเดินทางจากแม่สอดหลบตำรวจมาทำงานถึงกรุงเทพได้ สามารถจะเดินทางจากสมุทรสาครมาซื้อของที่สวนแบบจตุจักรได้รู้เรื่องราวเราทั้งหมดรู้ way of life ของคนไทย รู้ไอ้ mentality สิ่งที่อยู่ใต้สมองแบบของคนไทย รู้ way of thinking ของคนไทยหมดเลยครับ เมื่อเปิดประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์คนพวกนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณรัฐบาลแม้แต่บาทเดียว เขาพูดภาษาไทยได้ ไม่ต้องใช้งบประมาณรัฐบาลแต่แม้แต่บาทเดียวเขารู้จักประเทศไทยทะลุปรุโปร่งประชากรพม่า ห้าสิบกว่าล้านคนแต่ปรากฏว่าคนเกือบจะสิบล้านคนรู้จักประเทศไทยของเราอย่างดีดังนั้นเนี่ยอยากจะถามว่าแล้วคนของเราเลยครับรู้จักประเทศเอาแค่พม่าประเทศเดียวเนี่ยมากน้อยแค่ไหน <coughs> มีสักกี่คนที่พูดจาแบบภาษาพม่าได้ ผมบังเอิญว่าได้รับการว่าจ้างอย่างไม่เป็นทางการนะครับได้รับการติดต่อกันแล้วกันไปเป็นประธานที่ปรึกษากลุ่มไอแม็ก เขาจ้างแปลกมากเขาจ้างคนสองคนคนหนึ่งเขาจ้างชื่อนายอลงกรณ์แบบพลบุตรเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ก็ balance กันครับ มาจ้างนิติภูมินวรัตน์เนี่ยมาจากพรรคเพื่อไทย ทั้งคุณอลงกรณ์พลบุตรทั้งผมก็เป็นประธานที่ปรึกษาร่วมของกลุ่มไอแม็กเขามีสตังค์อยู่ สองพัน ล้านบาทเขาก็ไปลงทุนสนามกอล์ฟในเมืองเมาะลำไย ใน รัฐมอญของประเทศพม่า แล้วก็ไปลงทุนในการสร้างเป็นคอนโดสร้างอะไรวุ่นวายไปหมดนะนี่ก็ไปปรับปรุงสนามบินของของแบบเมาะลำไยเนี่ยเมืองหลวงของรัฐมอญ แล้วเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองครับผมกับคุณอลงกรณ์แบบบุรบุตรเราสองคนไปตรวจสนามกอล์ฟซึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วสิบแปดหลุม ในขณะเดินตรวจกันเนี่ย คนก็ทักเอาท่านอลงกรณ์เป็นยังไง ท่านอลงกรณ์ก็ถามอ่ะ คุณเป็นคนไทยเหรอก็บอกเปล่าหรอกครับผมเป็นพม่าครับเอาตั้งรู้ไทยได้ผมเคยอยู่ประเทศไทยหกเจ็ดปีครับ เดินไปหน่อยนึงเอานิติภูมิมาทำรายการเนี่ยผมบอกไปทำรายการครับคุณเป็นคนไทยเหรอเปล่าครับผมเป็นพม่าครับเราไม่พูดไทยได้ผมเคยทำงานในประเทศไทยครับ เราเดินไปในสนามกอล์ฟเนี่ยสิบแปดหลุม ในเมืองเมาะลำไย ในฐานะเป็นประธานกลุ่มบริษัท ไอแม็ก ที่ลงทุนมากที่สุดตอนนี้ ในรัฐมอญเนี่ย ปรากฏว่าคนทักกับเราเนี่ยเป็นหลายๆสิบคน พูดภาษาไทยได้ทั้งนั้นเลยครับรู้จักอลงกรณ์วรบุตร รู้จักนิติภูมินวรัตน์ และผมอยากจะถามว่าในห้องนี้ ท่านรู้จักนักการเมืองมากกี่คน เมื่อวานนี้ผมไปที่ร้านนวดแห่งหนึ่งไปเจอหมอนวดพม่าหมอนวดพม่าเนี่ย ผมก็เลยถามเขาว่า นี่รู้จักมั่วๆแบบนี้เอาไหม พอบอกมั่วๆไม่เอาเขาตาถลงมานอกเป้าไปตรงแต่งเลยครับเขาบอกเป็นดาราที่เขาแบบชื่นชอบมากแต่ในขณะที่ผมบอกว่ามั่วๆไม่เอาคนไทยหาว่าผมพูดภาษาหยาบคาย มั่วๆไม่เอานี่วันนี้เป็นดาราอันดับหนึ่งของประเทศพม่า ทุกคนในพม่ารู้จักหมดชื่อนายมั่วๆไม่เอาเห็นไหมครับแค่นี้เรายังไม่รู้จักเลยแต่ในขณะเขารู้จักบ้านเราทุกตรอกซอกมุมดังนั้นเนี่ยผมจึงอยากจะเรียนว่า เปิดประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์นี่นะ เราแทบจะไม่รู้จักเพื่อนบ้านแบบเท่าไหร่เลยในขณะเพื่อนบ้านเรารู้จักเราแทบทุกตรอกแบบซอกมุม ผมไปพูดที่หอการค้าที่แม่สอด พอพูดเสร็จทำไมฮะหอการค้าแม่สอดมีคนยกมือบอกพี่ภูมิ ผมได้ข่าวว่าตอนทำวิทยานิพนธ์แบบปริญญาเอกเนี่ยที่โซเวียตเนี่ยที่ผมทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกเรื่องเกี่ยวกับพม่าเดี๋ยวตอนนี้ก็เกิดปัญหาบานเบอร์เยอะแยะ ถามเกิดปัญหายังไง เขาบอกว่าเขาไปจอยเวนเจอร์ไปลงทุนกับทางพม่าแล้วแล้วก็ปรากฏว่าเกิดทะเลาะเบาะแว้งโกงกัน พอโกงกันเสร็จก็ตามจับไอ้ผู้ต้องหาตามจับคนทำผิดพม่าไม่เคยจับตัวได้เลย ไม่ว่ากี่คดีกี่คดีจอยเวนเจอร์กันทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เคยหาจำเลยได้ไม่เคยหาผู้กระทำผิดได้ ผมบอกคุณจะไปหายังไง แม้แต่เขาอยู่แม่สอดแท้ๆเป็นนักธุรกิจแท้ๆยังไม่รู้เลยว่าคนพม่าไม่มีแบบนามสกุลใช้คนพม่าสักคนเดียว ก็ไม่มีแบบนามสกุลใช้ เวลาไปลงนามอะไรกันเนี่ย ชื่อเช่นชื่ออองเมียตูเนี่ยมันมีเป็นล้านๆคนเพราะคนพม่าเขาตั้งชื่อนามเขาตั้งชื่อเขาตามวันเดือนปีเกิดทุกคน ผมเองผมเกิดวันอาทิตย์ถ้าวิญญาณผมเลยจากจังหวัดตราดไปตกในประเทศพม่าผมก็ต้องตั้งชื่อว่าผมอองทุกคนที่เกิดวันอาทิตย์จะต้องชื่ออองหมด ผมเกิดเดือนมิถุนายนผมต้องชื่อว่าเมีย ผมเกิดตอนบ่าย ผมก็ใช้คำว่าตูดังนั้นถ้าวิญญาณผมไปตกในพม่าผมก็ชื่อว่านายเด็กชายอองเมียตู อายุผมถึงสี่สิบ ผมก็ใช้อูนำหน้าอันหนึ่งเป็นอูอองเมียตูผู้หญิงอายุสี่สิบก็ใช้ดอนำหน้าอันหนึ่งเช่นนางซูจีผมไม่เคยพูดกันว่านางองซานซูจีเพราะไม่มีในโลกนี้ไม่มีคนชื่อองซานซูจีมีแต่ชื่อว่าซูจี พ่อเขาคือนายพลองซาน เขาเกิดวันอาทิตย์แต่ท่านผู้นี้รักไก่รักไก่ยังไงครับพ่อเป็นบิดาประเทศตัวเองก็ตอนนั้นอยู่ที่อังกฤษอายุถึงสี่สิบต้องไปเปลี่ยนแบบพาสปอร์ตก็เอาพาสปอร์ตไปที่สถานทูตพม่าแล้วไปขอพม่าว่าขอเปลี่ยนชื่อขอเปลี่ยนคำนำหน้าเป็นดอเพราะสี่สิบผู้หญิงทุกคนต้องเปลี่ยนเป็นดอหมดผู้ชายทุกคนต้องใช้อูนำหน้าหมด ให้บอกว่าขอใช้คำว่าดออองซานซูจีท่านทูตท่านไม่เปลี่ยนนะท่านบอกว่าท่านซูจี ท่านเองนะท่านเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารทุกคนต้องใช้คำว่าซูหรือซูจี ท่านจะเป็นไปได้ยังไง ท่านเกิดทั้งวันอาทิตย์ท่านเกิดทั้งวันอังคารได้ยังไงสุดท้ายไม่ได้พาสปอร์ตใช้พาสปอร์ตอังกฤษ ดังนั้นเห็นไหมครับเรื่องต่างๆเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แม้แต่เขาเป็นพ่อค้าอยู่แม่สอดเขายังไม่รู้เลย แล้วเขาก็ไปจอยเวนเจอร์กับทางประเทศเขาไปจอยเวนเจอร์กับทางประเทศพม่าพอจอยเวนเจอร์กันเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันต้องการหาจำเลยเป็นยังไงมันจะไปหาเจอที่ไหนครับเพราะคนชื่ออองเมียตูนั้นมันมีเป็นแสนเป็นล้านคนแบบทั่วประเทศ คนเกิดวันอาทิตย์มันมีเป็นล้านคนทั่วประเทศ คนเกิดมิถุนามีเป็นล้านคนทั่วประเทศสุดท้ายก็หาไม่เจอถ้าต้องการจะจับตัวได้อย่างน้อยๆต้องทำไมครับต้องบรรยายสรรพคุณหลายหน้ากระดาษเลยอ๋อเมียตู่มีแผลเป็นตรงนี้เกิดที่นี่มีพ่อแม่จบที่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งองค์ความรู้ต่างๆอย่างนี้ บ้านเมืองเรายังไม่ได้แบบลงไปเลยท่านทั้งหลายครับใครที่อยู่จังหวัดจันทบุรีคงจะทราบว่าจังหวัดจันทบุรีนั้นเคยตกอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศแบบฝรั่งเศสอยู่สิบสามปี วันหนึ่งทางรัชกาลที่ห้าหาสตังค์ได้สามล้านบาทก็เอาสตังค์ไปมอบทางฝรั่งเศสสมัยนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเรียกว่าเรซิดัง นะเอาพวกทหารยวนเข้ามาเอาพวกข้าราชการยวนเข้ามาบานเบิดเยอะแยะพอรัชกาลที่ห้าให้ตังค์ไปสามล้านบาทพวกฝรั่งเศสก็ออกไปออกไปอยู่ไหนครับออกไปอยู่จังหวัดตราด รัชกาลที่ห้าก็แลกกลับอีกอยากได้จันทร์ตราดคืนมาทำไมครับไปเอาเมืองเสียมราชเมืองพัตบองเมืองศรีโสพลรวมแล้วเนี่ยห้าหมื่นสองพันกว่าตารางกิโลเมตรเอาไปแลกกับสองพันแปด แลกเสร็จเรียบร้อยพวกฝรั่งเศสออกไปแล้วแต่คนยวนยังไม่ออกดังนั้นจังหวัดจันทบุรีจึงมีคนยวนอยู่เยอะมากวันนี้ก็กลายเป็นไทยไปหมดแล้ว สมัยเด็กๆผมไปเรียนเขาเรียกโรงเรียนยวนอยู่ที่ขลุงอ่ะผมเรียนอยู่หกปีป สองถึงป หกสมัยก่อนรอบๆเรียนยวนเช้าขึ้นมายังท่องมนต์ยวนกันอยู่เช้าขึ้นมาก็ยังบักดอยบักเดยอันเกิมกุลมที่นั่นมาเนี่ย ผมก็คุ้นเคยกับยวนดีหลังๆไปอยู่โซเวียตอยู่หกปี ไปอยู่โซเวียตหกปีก็เป็นเรียนกับบรรดาคนยวนในบ้านเปิดไปหมดเลย หลังๆเขาก็กลับมาเป็นผู้ว่ากลับเป็นนายอำเภอบ้างผมก็สนิทเชียร์กับยวนหลังๆมาเป็นที่ปรึกษาด้านต่างประเทศให้มหาลัยวิของจังหวัดเหงอานแบบประเทศเวียดนามไปเป็นอยู่สามสี่ปีไปกลับไปกลับไปกลับอย่างนี้หลังๆก็มีการปฏิรูปการศึกษาที่ทางภาคกลาง เขาก็มาคุยกับชาวลิตเยสุดนิติภูมินวรัตน์อะไรพวกนี้ดรอ่านมันทจักรเราก็ไปช่วยเขาปฏิรูปการศึกษาที่ทางภาคกลาง ผมก็เลยมีความใกล้ชิดกับทางแบบเวียดนามอยู่
ยังไม่จบเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับการรับความรู้พร้อมๆกันเกี่ยวกับการเปิดประชาคมอาเซียน ว่าประกันสังคมของเรานั้นจะมีการปรับระบบอย่างไรกันบ้าง แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ กลับมาติดตามรับชมเนื้อหาได้ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ